สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะสาวเฉิ่มกะเฮ็ดเวียกอีหยังอยู่บ้านแล้วล่ะ พาพี่น้องเลยมาบ้านโคกค่ะ บ้านโคกนี่อำเภอโพนพิสัยบ่นะเวียง อำเภอโพนพิสัยเด้อค่ะ แต่ว่าโพนพิสัยกับบ้านสาวเฉิ่มมันก็อยู่ใกล้กันเนาะค่ะ
ข้ามสะพานมากับ
อยู่ข้ามสะพานมากะ ผ่านบ้านเสียงอาดมาก็แม่นบ้านโคกกะมา สิพาพี่น้องมาเที่ยวสวนเงาะค่ะ เป็นครั้งแรกของสาวเฉิ่ม สาวเฉิ่มบ่เคยเข้าสวนเงาะจักเทื่อเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสว่ามาซื้อบักเงาะไปกิน แล้วก็เลยพาพี่น้องมาเที่ยว
สดๆ จากต้นครับ โอ้ สวนมันใหญ่ดีเนาะ
แม่ฮู้ก็อดใจบ่ไหว อยากมาเห็นต้นบักเงาะหลายซั่น สิก็บ่แม่นสุกแล้วบ่
ยังบ่สุกพุ่นเถอะ
นี่นะสินั่นเนี่ย เห็นปะ คุณน่ะ โอ้ อันนี้หมากอีหยังบุนี่เธอ
นี่ บักละมุดปะ
ต้นมังคุดนี่
มังคุด เออ ละมุดปะนี่ ไปครับ มันหม่องมันเก็บพุ่นเถอะ หม่องมันเก็บ
ต้นใหญ่อยู่ต้นนี้เนาะแม่เนาะ เอาเยอะเลย โอ้
โอ้ สวนใหญ่อยู่
หรือว่ามันหล่น คุณน่ะเป็นเนาะ
เนี่ยมันกระเด็นลงมาเนี่ย กระเด็นใส่กระลังเห็นไหม มันดึงลงมาเนี่ย
เออ ต้น แต่ว่าได้ผลผลิตดีจ้าต้นนี้
มันสุกบ่
มันสุกบ่ทันนี่นะ เลี้ยงเทื่อละหมากเดียว
โอ้
ก็สิฮอดอาทิตย์
นี่มันนี่
บ่ได้เป็นไร
นี่เขาก็มาเก็บอันนี้ซอยต้น
บ่ได้เป็นไรเป็นดกเนี่ย มันบ่สุกเคี้ยวมันเจ็บมันอยู่นี่แหละ หมากได้สุกก็เล็บเอาอยู่นี่
โอ้ ต้นใหญ่ดีเนาะ
โอ้ย โอ้ สัตว์ปีนี้หอยได้หาไม่ค่ำแล้ว ผู้ดำได้รถบรรทุก 10 ล้อพูดแล้วมาแก้ว
โอ้ เพิ่นว่านะค่ะ บักอันเงาะสวนนี่เพิ่นปลอดยา เงาะอันอิหยังกันล่ะ
ปลอดสาร
ปลอดสารมันจะกรอบนะค่ะ
บ่เชื่อดอก ลองเบิ่งดูอย่างหน่วยด้วย เอามาลองอย่างหน่วยหน่อยเถอะ
มายำมึงก็เสีย
ยำมึงเนี่ย ร่อนดีบ่ครับ
เอาชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
มันร่อนบ่เถอะ ลองชิมเบิ่ง
เว้าซื่อๆ ก็สิว่าตัวกันเนาะ
แล้วชิมกัน
ชิมเลย ชิมเลย
กินหน่อยหนึ่ง
ร่อนเป็นตาร่อนดี
ให้แต่ชิมนะ บ่ให้กินนะ
เนี่ยมันจะเป็น
ร่อนดีครับ มันร่อนดี
สวนเราน่ะได้กิน ปีที่แล้วก็ได้กินข้าว มันจะออกเลยเนาะ
มันจะบ่ติดในปานใดครับ
เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ
บ่ทันได้แช่แล้วเบิดก่อนครับ <laughs> ขึ้นรถไปก็เบิด
มันบ่ตก
เก็บเลย
มันบ่ตก
โอ้ ซ้อนครับพุ่นน่ะ หมากพุ่นนะครับ มันต้นนึงครับ
ไปพุ่นเด้อค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนเท่านั้นเนาะ
ฝนตกบ่ดีบ่ครับ
ฝนตกดีโพด
มันดี แต่ว่าดีบ่ถึงช่วงตัว
ไอ้หน่วยนี่บ่เก็บบ่ไหนจ้ะ พอเพิ่นตัดลงมาแล้ว
เออ มดแดง
เออ มันรีบนี่
รีบเหรอ
ช่วงนี้ได้มักโพดพูดแล้วนี่
พวงดกๆเลยพี่น้อง จักไร่เนี่ยจ้า
อ๋อ เนื้อที่ 4 ไร่อยู่ แต่ว่าเงาะได้แค่ประมาณไร่กว่าๆนี่ล่ะ
อ๋อ มันปลูกไร่กว่าๆนี่แหละนี่พี่น้อง
แม่น
มาเบิ่งสิกันนะ
แต่แซ่บเด้อครับ มันสดๆ แต่ยังบ่สุกเด้อครับนี่ นี่นะ นี่ครับ
ตะลุว่าต้นมะเงาะเป็นจังซี่
มันเกิดเสียงมันไปเบิดเลยเนาะพุ่น แต่แซ่บ
ได้ต้นมันนี่เนาะเธอเนาะ
นี่ครับ
ลองปลูกไว้นะเขาเนาะ โอ้ บุญน่ะ มึงรู้เสียงนี่นะ
แต่งทุกปีเลยยาย
บุญน่ะ
แต่แซ่บนะพุ่นน่ะ
หลายเลยเนี่ย
สดๆจากต้นครับ
มันคือปีกไก่ดีดิ
เนาะ ถ้ามันเป็นพวงลงมาสิ มันก็เก็บง่ายเนี่ยค่ะ มึงดูพุ่นน่ะ
เพิ่นลาครับ
เขาเก็บตามออเดอร์ที่เขาเจ้าโทรมาสั่ง
โทรมาแล้วค่อยเก็บที่จ้ะ
โทรมา
ให้โทรสั่ง
คือว่ามันสุกแล้วก็ไปเลาะเพิ่นจ้ะ ขายบ่ทันดอกบักเงาะ เราแซ่บ อันนี้ก็รีบตัวเนี่ย เออ อันนี้รีบ ก็เก็บเอากับซีน อันนี้เป็น
เก็บตามออเดอร์ครับ
สวนนี่สิบ่คือหมู่
ร่อนดี
รสชาติสิบ่คือหมู่ สีก็บ่คือหมู่
สวนเราเนี่ยมันแซ่บตรงนี้แบบเนี่ย
เนื้อก็บ่คือหมู่
ใช่เถอะ
พี่น้องคันกินบักเงาะนะคะเราส่วนมากที่สุดคือเปลือกมันอันเนี้ย ให้มันมีอันเนี้ย มันแซ่บ เปลือกที่ว่ามันติดในมาน่ะ แล้วก็เก็บได้เลยละ สามสี่ไหนค่ะ
ว่าบ่สุก
สีสดๆครับ เป็นตะหวานเนี่ยครับ
สุกป่ะจ้า
มันสีมันอันนั้นซื่อๆดิ เฮาเบิ่งมันส้มอันนั้นซื่อๆดิ ลอยลงไปมันสีเขียวอยู่
ซ้อนนี่ต้นมันใหญ่ดีเนาะ
อันนี้เราต้นมันไป
ว่ายกนี่กัน
เก็บซอยเพิ่น
ลางคนเขาเจ้าก็เครียด ว่ามายามใดก็บ่ได้จักเทื่อ คนบ่ได้อะ เอามันบ่ได้ก็เฮ็ดให้มันบ่ได้
อย่าเครียดให้เจ้าของร้านก่อน อย่าเครียดให้เจ้าของสวนเพิ่นเด้อค่ะ
มันเป็นห่าง
เพราะว่าปีนี้มันห่าง
มัน
อันคือปีที่แรกเราเก็บจ้างลูกน้องเท่าไหร่กันล่ะ
20 คน
20 กว่าคนค่ะ ปีนี้ตัดผู้เดียวก็ยังบ่ทัน
มันตัดยาก มัน
แล้วแต่ฝนฟ้าเนาะจ้า
บรรยากาศ
บรรยากาศบ่ดี
มาเยอะ
ตัดทันบ่นี่ฝนขึ้นเทแค่เท
น่ะฝนมาอีกแล้ว
พวงนี่
พวงสินี่ได้ไว้
ก๋วยเตี๋ยว
บ่ได้ ปีกายนี่สิเลย ปีกายนี่ นี่ได้ยังสิเลย ปีกายนี่
พวง เอ้า แสดงว่าเราเลี้ยงมดใส่พร้อมที่นี่
เอามันบ่ได้ใส่สารพิษเด้
เนาะ
เลี้ยงมดเลย
บ่มี
มดหลายหลาย
ยาฆ่าหญ้าบ่มี
เมื่อยแยกไข่มดแดงมาขายเป็นแต่ละหลายเนี่ยครับ
เอาแบบธรรมชาติ
ไอ้อยู่มดแดงเขามีสวน
งามนี่เนาะ
ก็กินแบบธรรมชาตินี่แหละมึงนะ
อึ๊บ ตกอีกแล้วเถอะ
นี่สิ่งนี้นุ้ยป่ะเนี่ยเธอ
มีอยู่นี่
กินเบิ่ง
นี่เถอะตกเลยเด็ดเนอะ มดแดงมัน
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
มีไหนนี่น้อยๆกันเลย
มีนวลบอกมีใน
มีนวลตัวเนาะ
บ่มีไหนเลย
มีแต่นวล
มีอันนี้ละก็บ่มีไหนเลย อืม
เขาให้โลละ 200 พุ่น เอาแต่บ่มีในอย่างเดียว จะไปหาสารบัญนี่ ไปหาเลย
ตลกเลยนี่
เอาที่มีตัว เขาว่าหาที่ไหนนะ โลละ 200 เขาว่าเอาหาใส่
บักเงาะเป็นปี
เบิดสวนสิได้บ่ 2 โล
ปีละสุดบ่ได้
หายากเตี้ย
ง่ายปานใดบ่
เบิ่งนะครับ ต้นน้อยๆ
แม่นปีละสุด
โอ้ งามอยู่ครับนี่
แล้วก็อยากขายไปยังบักเงาะนี่ แต่ข่อยบ่มีขาย
อ๋อ เรามีไก่ป่าพร้อม
ไก่สวนบักเงาะ โอ้ แล้วทำสวนเพิ่นบ่
ทำสวนให้เพิ่นกันแล้วนี่ขึ้น
ธรรมชาติบ่ หญ้าก็บ่ได้ตัด
หญ้าก็บ่ได้
หญ้าก็บ่ได้ตัด
พุ่นครับ
หญ้าก็บ่ได้ตัด
แม่น ยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้ฉีด
อันเดียวเนาะ
เสียบอยู่เนี่ย
เธอเอาเด็ดด้วยเธอ อันนั้นตกแล้วนะ
อยู่นี่บ่ใส่ยาฆ่าหญ้าจักเทื่อ
อันเดียวเตะกำลังไว้เถอะ
เอาแบบธรรมชาติเนี่ยตัดเอา
อันนี้หน่วยดิบ เบิ่ง มาพิสูจน์กันว่าบักเงาะหน่วยดิบมันเป็นจังได
ในเวียงก็ว่าเสียบไปเถอะ
มันมีเรื่องอันนั้น
ว่ามีเนื้อแต่ละว่า
เออ หมดกกัด
เออ อีหลี มันก็เป็นแบบนี้เนาะ บ่เคยเห็นบักเงาะดิบ
คือบักแงวบ่เถอะ
บ่มีหยังเลย เป็นไหนกับเปลือก
มีแต่เนื้อซะหรอก เนื้อกับเปลือก
เอาเก็บ เก็บ
เก็บซอยเพิ่นกัน นี่เด็กผู้ใดว่าอยากได้แบบอิหยังก็มันมีไหน
เอาไปเก็บไปเถอะ สวนใหญ่ดีครับ
สวนใหญ่แล้วค่ะคุณน่ะ
เป็นแต่เขียน
เก็บเห็ดปวกพร้อมเนาะ
เอามีดิ
นั่นเห็นบ่
เห็ดปวกก็กินอยู่ในนี่แล้ว
นั่น
น่ะ มันเป็นดินก็จะเกิดเห็ดปวกนะ
เก็บเห็ดปวกแหย่ไข่มดแดงครับ มีเบิดครับ
แดงก็มีอยู่ในสวนห้อยก็ได้ หลายก็ยังมดแดง
รุ่นเป็นแต่โจกดีเนาะครับ ได้กินน้ำกินหยัง เก็บแม่เถอะ
โอ้ คันเว้ามันฝนบ่
นี่เน่า
เดี๋ยวเอาปีดอกว่าปีนี้
เน่า
มันเกิดฝนมาเลยสิครับ
มันเกิดฝนแต่ช่วงออกดอกนะ ฝนตกล่างวัดบัดนี้ เกิดใบบัดนี้
เอา ให้พี่น้องมึงแล้วเปล่าสวนเบิ่ง
ประมาณจากต้นนี่ครับ แนะนำต้นมาครับ
เหลือ 40 ต้น
เหลือ 40 ต้นครับ
ตะกี้มัน 110 ต้น ตัดทิ้งเหลือ 40 ต้นเลยนี่
แล้วก็บ่มีผู้ใดปลูกคือเจ้าบ่จ้ะ
โอ้ย เริ่มปลูกหลายเลยนี่ แต่ว่าจักสิได้ผลบ่ได้ผลอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ พี่น้องเพิ่นก็เริ่มปลูกแล้วค่ะ
อันนี้เจ้าแรกครับ
นี่เจ้าแรกในเขตนี่
เอานึกว่ามันมีแต่เราปลูกเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มปลูกละ
เริ่มปลูก
จักปีแล้วครับนี่
โอ้ ตัวนี้ 45 ปี
25 ปีแล้วยังว่าอยู่แต่ว่าตอนได้เก็บจักปีมาเงาะน่ะเธอ
เริ่มได้ซิมมวยก็คือ6 ปี
6 ปีได้มีหน่วยให้กินค่ะ
6 ปีเจ้าก็จะได้ขายเริ่มที่ได้ขาย7 ปี8 ปีนี่แหละ
6 ป
อืม
ี
ก็แสดงว่าสรุปว่าก็คือ10 กว่าปี ขายมัน
หมดเข่งจะได้จากโหลผู้นี่
บ่เกิน20 โล
ออกจากโลจ้ะ เพราะว่า
นี่แหละในยังว่าจังซี่เนี่ยแซ่บนะ อืมสีเขียว
บางคนเขาจะมาหาจะมาเขียวๆ
อืม
เขาจะว่าอัน
หวานปะ
มันก็เคี้ยวแล้วก็ร่อนเด้อ
ร่อนเบิดนะ
แซ่บเนาะ ปกติเขากินน่ะ มันสิติดกับไหนน่ะอันนี้แซ่บเลย เนี่ยคือว่าสวนเราสนิทกับกินได้แล้วเนี่ย
แต่ว่าเขียวสั้นคือบ่ยีเสิร์ฟสิบ่ตัดลงมาเพราะว่าขันนอกจากสิติดเป็นพวง
อ่า
ว่ามันเขียว
อยู่พวกเดียวกัน
มันอยู่
ซอยเอาติที่จริงสนิทก็กินได้แล้วเนาะเนี่ยสวนเนี่ย แต่ว่าคนยังบ้านเก็บซื้อๆค่ะ เนี่ย
มัน
ลูกค้าอยากสีอยากได้ไม้แดง
คือสีมันยังบ่ได้ไงเขาเจ้า
อ๋อ
ๆสีมันบ่ได้
ว่าบ่สุกเขาเจ้าก็บ่อยากกินที่จริงๆแล้วมันก็บ่หวานที่จะกันห้วยสุก แต่ก็กินได้อยู่
สีแดงกับแซ่บกว่าคือว่านั่นล่ะ
แม่น
อืมเก็บมาเลยฮะ
เก็บซอยจนถึงค่ะ
คือแพงเอาแดงไว้ก่อนเดียว
<laughs>
เดี๋ยว
บ่มีคนมาเยี่ยมสมสวนดูบ่นี่จ้ะ
มาดูอยู่ หน่วยงานราชการก็มา
อืม
โยไปตะนี่นับเพิ่นสามมือเด้อว่าซั่น
แต่ว่า
ให้มันออกดูให้มันออกหลายๆที่จ้ะ
มาแต่สามมือ
แต่อยู่อุดรผู้กระจองเลยนะอันนั้นซุ่มม่อนไหมอุดรเอาเขาเจ้าไปสามเที่ยวเลยดิ บัดนี้โทรมาอีกว่าบ่สุกบ่ทันเขาเจ้า หน่วยงานม่อนไหมแม่
ที่แรกว่าจะเพิ่นจะมีหลายเพิ่นเสริมว่าจะมาเอาแบบเพิ่นขายต้องเอาไปขายซะปีนี้มันบ่หลาย
อ่า
มันบ่หลาย
คือ เขาเจ้าก็สั่งไปกินน่ะแต่ว่าเขาเจ้ามันก็หลายคนเนาะหน่วยงานก็ได้
หลายครับอ่อนซ้อน
แต่ในบ้านนี่ผู้ใดอยากเพิ่นก็สิขี่เขามาซื้อรถได้เนี่ยค่ะ
แม่น
แนวบอกเงาะอยุดซุ้มสนเนาะ
แม่น
คันเพิ่นอยากเพิ่นก็ขี่มาซื้อรถค่ะ
เหลือแต่ทุเรียนเนาะแถวบ้านเราเนาะ
อืม
เฮ็ดบ่นานสำเร็จอยู่เรียนนี่
ทุเรียนสามเทื่อแล้วตายอยู่นี่
แต่ว่าบ้านมะกองงามดิ
ทุเรียนน่ะ
จ้า
อยู่หม่องไหนมันปลูกอยู่หม่องไหน
อยู่อั่นงานไหนไอ้เหล่ หมองสวนปาล์มนะ
ต้นฟาร์มบ่
ตรงหันน่ะเป็นตะคือกว่า
เริ่มยืดขึ้นแล้ว
เริ่มอยู่เลยสิ
อันนี้วัตถุคนไหนกัน
นี่ครับ
เออไปคนกันคนกัน
นี่
เดี๋ยวขยับ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ
เออขยับ
อืมครับ
แดงละ
เขาจะโทษน้ำเต็มบ่
นี่เก็บมากันพุ่นเด้อ
หลักพันหลักหมื่นนี่ล่ะ
ต่ำๆพุ่น
ที่ใช้แสนขึ้นนี่
คุณน่ะรายได้เป็นแสนค่ะ ปีนึงน่ะ
แม่น
ปีนึงรายได้เป็นแสนค่ะ
แสนกว่าเกือบสองหมื่นแล้ว
โอ้ตรงนี้มันเป็นหน่วยวูบวูบ
เงาะมันแพงเลยนะเงาะ
อยู่ อู้สวนใหญ่เข้าไปในนี้ต้นน่ะ
คุณน่ะมาซ่องมึงพี่เถอะ
เอาแต่แลที่นั่นไป
คนครับข้างในนี่สุกละ
ทางไงทางไหนก็เข้าไปโอ้ยมันลงมาตั้มแบบนี้บนตัวเนี่ยเนาะเธอเนาะ
อืมต้นต้ม
มีขายให้ได้ผู้ใด
ต้นตำ
เป็นมาก
หวงโดกแค่น่ะ
เนี่ยว่าจักว่า
ยาเรามีอยู่
อ๋อ
สวนเนี่ยเพิ่นน่ะเป็นพวงเป็นพวงเลย
รากดินเนี่ย โอ้ย ตื่นเต้นเนาะเธอเนาะ
ไปเก็บบักเงาะกันตัวนี้
ว่าแต่เคยเก็บบักเงาะครั้งแรกเลยนี่ค่ะ เคยเห็นต้นบักเงาะ เคยแบบว่าเห็นแบบอิหยังก็ขึ้นไปอำเภอสังคมน่ะ เห็นมันผ่านอยู่เนาะเธอเนาะ เห็นแต่เลี้ยวไปเป็นรู้สึกว่าบักเงาะซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้สัมผัสแบบนี้ค่ะ
โอ้ พวงถึงดอกนี้เนาะ ไปครับ เก็บ
ปีพอดีนี่บูม
บักเงาะเริ่มบูมทั้งนี้
เริ่มบูม เริ่ม
คนก็นิยมกิน กินง่ายพร้อม
อันนี้เพิ่นเอิ้นพันธุ์โรงเรียนบ่เธอ เป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นโรงเรียนมาเนาะ
มันเป็นแถวดีเด้ คือเข้าแถวไปโรงเรียนนี่แหละ
ยุ่มพุ่นแหละ
จุ่มจุ่มพุ่นละนี่
ที่แต่ก่อนหน้านั้นก็ใส่สารพิษ เจ้าของก็สิตาย ก็เลยหาใส่ชีวภาพ บัดนี้สำเร็จแล้วชีวภาพอ่ะ
เรียบร้อยแล้วติจ้า
บ่ต้องไปงอนเคมีน้ำตาลยาก
ค้นสูตรเอง พี่น้องสนใจอยากอะไร
บักเงาะแซ่บ เงาะหวาน
มาเอาอันสูตรนำเพิ่นได้เด้อค่ะ
คิดค้นเอง
เพิ่นคิดค้นเอง ราคาแพงบ่จ้า
บ่มีราคาขาย แต่ว่าสิปรุงให้
ปรุงแล้วปรุงให้
แล้วสิปรุงให้ค่ะ
เพิ่นเป็นสวนเศรษฐกิจ
เพราะว่ามันของตลาด
อันนี้มันรีบดิ
รีบเลยแล้วบอก
รีบก็บ่เอา มีหน่วยบ่
คุณครับ
แต่บักนาวก็ยังดก
โอ้ เต็มต้นเลยครับ
บักนาวก็เต็มต้น
ค่ะ พุ่นน่ะ มันซ้อนเนี่ย
เออ ว่า
เนี่ย
เออ มันกำลังสิสุกอยู่เด้ กำลังสิสุก
โอ้
นี่ครับ
คุณนะพี่น้อง แดงเลยเนาะเธอเนาะ
แดง
เออ มันยังไม่ได้สุกเท่าใด มันกำลังเริ่ม
โอ้ ซ้อนเต็มเลยครับ
แม่น จักหน่อยสุกเด้
มันซ้อนเนี่ยครับ แต่แซ่บอีหลีเนี่ยครับ สดๆ จากต้น สดๆ จากต้นเลยครับเนี่ย
ซ้อนบักเงาะ
สดจากต้นครับ
ซ้อนดีเนาะ เจ้าของสวนเพิ่นก็ใจดีค่ะ หาเยี่ยมชมน้อม
แต่แซ่บ ฮอดขี้ดินครับ เป็นนะ เกินกว้างครับงานนี่ <laughs> โอ้ ได้ซีดเบิดนะครับ ดกๆ นี่
ปีกายนี่ดกกว่านี้อีก
โอ้ ปีกายดกกว่านี้ครับ
พวกนี้มาสิโต
โอ้ นี่ครับ กำลังจะสุก
รักเพิ่นติดตาม
มันซ้อนพุ่นน่ะ
ขอบพระคุณหลายๆ
ปีกายนี่ดกกว่านี้อีก
เที่ยวเพื่อนนำเด้อจ้า สาวเสริมค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ
เพิ่นถืกแดดดีเนาะครับต้นนี้
สาวเสริมมาเที่ยวทางใด
ดกแท้ว่า คุณครับ
ซุ่มเป็นก้อนหั่นมันฝนหลาย
ต้นน้อยๆ นี่ก็เป็น
ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณแม่อำพรค่ะ
ช่วยน้ำฝนนี่เดี๋ยวนี้
เป็นทุก
สวัสดีจ้า
โอ้ย ปีกายนี่
เป็นทุกงาครับ
สวยกินไล่กันจังซี่ล่ะ
โอ้นะ
มีทุกต้น
โอ้ อันสวนครับ
ปีกายนี่เนาะมันบ่
ลางต้นก็หลายกว่านี้
แม่น
พุ่นน่ะ
ปีกายนี่ลางต้นเก็บสองเทื่อเนาะ
โอ้
เก็บสองเทื่อ มึงดู
หลายๆ ครับ หวานๆ ดีเนี่ยครับ เปลือกร่อนดีครับ แซ่บครับ นี่พี่น้อง
ค่ะ ตอนแรกมื้อนี้ว่าความตั้งใจ
ไม่ใช่มาเหมา
ว่าเซียน
ลืมจ้ะ
มารับบักเงาะค่ะ ไปเลาะเนาะค่ะ กับพี่น้องก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็บังเอิญกับไอ้ทางสวนเพิ่นยังสุกบ่ทันหลาย แล้วก็สุกบ่ได้พร้อมกัน บักเงาะปีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ปีนี้บ่ได้ขายส่ง แต่ว่าเฮาก็มาซื้อไปกิน บักเงาะแล้วคุณภาพเกรดเอเลย ถือว่าแบบแซ่บนะเนาะแม่เนาะ
แซ่บ
มันร่อนออกมาจากเมล็ดนะคะ แล้วก็เป็นสวนธรรมชาติ แล้วก็
ธรรมชาติ
ยาฆ่าหญ้าฆ่าหญ้าหยังเพิ่นก็บ่ได้ใส่หยัง เพิ่นใส่แต่ไอ้อิหยังก็แนวบำรุงกับชีวภาพค่ะ บ่แม่นสารเคมีเนาะค่ะ บักเงาะเพิ่นก็เลยได้รสชาติที่ดีแล้วก็แซ่บนะคะ พี่น้องสนใจอยากจะมาเที่ยวชมกะมาได้หรือว่าสั่งซื้อได้เด้อค่ะ เพราะว่าสั่งซื้อหมายถึงมาเอาอยู่สวนเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ไปส่งพี่น้อง ก็โทรมาจองก่อนก็ได้ค่ะ นี่ล่ะสวนที่บ้านโคกหัวภูเด้อค่ะ สิมาทางบ้านมะก้องก็ได้ เส้นบ้านนาเมย หรือว่าสิมาทางลาวตังคำก็ได้ บ้านเชียงอาจก็ได้เด้อค่ะ กะมีสวนเดียวนี่ล่ะค่ะ ในอำเภอนี่ ในเขตนี่ซะเนาะ เพราะว่าจะเสริมอยู่โพนพิสัยหม่องอื่นจะเสริมก็บ่รู้เด้อค่ะ ก็ดีใจพี่น้องมื้อนี้ค่ะ มาเก็บบักเงาะ บักเงาะ เจ้าของสวนก็ใจดีสุดๆเลยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สาวเสริมก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วก็สิพาพี่น้องไอ้กลับบ้านก็มันเนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเสริมแล้วก็ในหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ